6 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับTeeMee ข้อที่ 1 TeeMee นั้นไม่ใช่แรคคูนแต่เป็นแพนด้าแดง ความต่างของแรคคูนกับแพนด้าแดงก็คือสี แรคคูนจะสีออกเทาๆ แต่แพนด้าแดงก็สีออกแดงๆส้มๆ ข้อที่ 2 ชื่อTeeMee นั้นมันเป็นชื่อแยกไม่ใช่ชื่อเดียวกัน ก็เพราะว่ามันมี 2 ตัวมันก็มี 2 ชื่อ ตัวหนึ่งชื่อที ตัวหนึ่งชื่อมี่ บางคนที่ไม่ได้เล่นTeeMee แล้วก็ดูแค่รูปอย่างเดียวคงจะคิดว่าน้องเป็นแพนด้าแดงตัวใหญ่ที่ใส่ชุดเกราะ แต่ความจริงแล้ว น้องมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านล่าง ข้อที่ 3 ต่อจากข้อที่แล้วเลย แล้วถ้าชื่อมันแยกกัน แล้วตัวไหนชื่อที ตัวไหนชื่อมี่ รู้แล้วต้องเป็นตัวเล็กที่อยู่ด้านบนแน่ๆ เรียงจากบนลงล่าง ก็ทีกับมี่ ตัวเล็กชื่อที ตัวใหญ่ชื่อมี่ ปืดปืดผิดจ้า หลายคนใช้ทฤษฎีนี้แหละในการแยกทีกับมี่ ก็คิดว่าตัวที่อยู่ด้านบนต้องชื่อที ด้านล่างชื่อมี่ แต่ความจริงแล้ว ตัวที่อยู่ด้านบนชื่อมี่ แต่ตัวที่อยู่ด้านล่างนั้นชื่อที ใครที่เล่นTeeMeeก็จะรู้ว่ามันมี2เสียง เสียงเล็กกับเสียงใหญ่ตีกันในเกม เสียงเล็กก็คือน้องมี่ที่อยู่ด้านบน ส่วนเสียงใหญ่ก็คือทีที่อยู่ด้านล่าง มันจะมีประโยคนึงที่ทีกับมี่เถียงกันก็ นายไปกินอะไรมานี่ที ขอโทษ เขาขอโทษ และไอประโยคนี้แหละนำมาสู่ข้อที่ 4 ทุกคนรู้ไหมว่า skill ตดที่TeeMeeใช้เนี่ยเป็นของใคร ใช่ ของน้องทีที่อยู่ด้านล่างนี่แหละ น้องปวดท้องอ่ะ ใครเคยตุยเย่เพราะว่าตดTeeMeeสารภาพมาซะดีๆ ไม่ต้องอาย เพราะกูก็เคยโดนTeeMee jungle full เวทนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะจ้าบอกไว้ก่อน ข้อที่ 5 ทีกับมี่นั้นเป็นพี่น้องกัน หลายคนเข้าใจผิดว่าทีกับมี่นั้นเป็นพ่อลูกก็ขนาดตัวมันต่างกันนะ แต่ความจริงแล้วพวกเขาเป็นพี่น้องกัน แค่น้องทีเขาค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ไปหน่อย ไม่หน่อยแหละเยอะเลยแหละ ทีกับมี่เป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวใน RoV ที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นพี่น้องกัน ก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับพวกพี่น้องไปแล้วนะ ก็ไปหาย้อนดูได้ ข้อที่ 6 ชุดเกราะของTeeMeeนั้นถูกสร้างโดยแม็ก แม็กนั้นเขาเป็นเด็กเก่งเด็กฉลาด แต่ชุดเกราะนั้นก็มีพลังของ The Temple of Light อยู่ ก็เดาว่าน่าจะมาจากหินที่อยู่ตรงกลางอกนั่นแหละ ชุดเกราะแม็กอาจจะทำแล้วไปเห็นหินที่ไม่รู้ว่าแม็กได้มายังไง เห็นมันสวยก็อาจจะเอามาตกแต่ง ก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับส่วนนี้ก็เดาไปก่อน และนี่ก็เป็น 6 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับTeeMeeก็หวังว่าจะชอบกันนะ ก็อาจจะได้กลับมาทำเนื้อเรื่อง RoV แล้วมั้ง ก็ถ้าฉันไม่ขี้เกียจอะนะ <laughs> เอาละก่อนจะจากลากันไปอย่าลืมไปกดติดตาม YouTube นะ TikTok มันผีเข้าผีออกอยู่ เผื่อโดนแบนไปจะได้มีคลิปดูกันที่ YouTube เอาละตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า